ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ยเป่าได้เป่าดีเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป่าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเอ้ยงวดนี้วันศุกร์พ่อแต้มก็ได้เว้าอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะว่าระวังวันศุกร์เลขสิเป่า เป่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดพ่อแต้มสรุปให้ <coughs> เห็นไหมครับ <coughs> ห้าหกเจ็ดแปดเก้าส้นกัน ห้าสุดห้าตัวพ่อแต้มตัดสินใจเห็นไหมครับเอาหกกับเจ็ด ครับเพราะว่าเลขของพ่อแต้มมันบ่หลุดเทื่อสูตรนี่ งวดก่อนแปดกับเก้า กับมานำกันงวดนี้ได้หกกับเจ็ดบ่มาตัวหนึ่งพี่น้องมาเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับหกบ่มานะครับ นี่ก็บ่มา ครับก็สองตัวมาตัว นะครับเนาะพี่น้องเนาะสายวิ่งสายหลุดออกเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งพี่น้อง หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด ครับมือดำๆพี่น้องไทยกลางคืน <laughs> ครับพ่อแต้มคนที่พามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะพี่น้องเนาะจำบ่ยากดอกพ่อแต้มเสียมาไว้จังซี่ ครับเพราะว่าอันนี้มันจะได้เบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะเนี่ย มันใกล้ๆน้ำกัน ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดพี่น้องบนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสามเน้นที่สาม สามบ่มานะพี่น้องเนาะมาหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อเซียนขาดปัดนี่แต่ว่าจับคู่มัน บ่ใครถือ นะครับมันไปออกเป่าหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีหลายอาจารย์อยู่บ่ให้เรียกเป่านะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์ตามกันต่ออีกพี่น้อง ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองงวดนี้บนล่างวิ่งรูดเก้ากับสี่เน้นที่เก้า ผมมาจักตัวพี่น้องงวดนี้ หลุดเบิดเลย ครับมีแต่แค่ซีซี นะครับเนาะเป่า เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้องโอ้เซียนชัยวาน สามกับห้าบ่มาจากตัวพี่น้องเอ้ยหลุดไปเลยงวดนี้ ครับมาแต่หนึ่งตัวเดียว กันเบิ้ลมันก็ให้อยู่ดีพี่น้องเนาะเพิ่นให้ตามหกหกห้าห้า กันเบิ้ลไปออกเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วพี่น้องโอ้ปูกูแก้วบนล่างวิ่งลูดสองตัวเดียวเห็นบ่มาเทละ สองมาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ฮะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันมีเขามีหลุดนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะปูกูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวน เซียนหยวนนี่เห็นบ่ครับเลขวิ่งมาเจ็ดเด้อพี่น้องเนาะเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด มาเจ็ดพี่น้อง แต่ว่าจับคู่เจ็ดเจ็ดบ่มีเด้พี่น้อง แต่ว่าหนึ่งหนึ่งมีนะครับหนึ่งหนึ่งเห็นบ่ครับ ครับมีหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เลขเป่าเพิ่นเข้าหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเข้าล่าง นะครับเลขวิ่งเข้าเจ็ด นะครับ เอาเตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งพี่น้องโอ้ยพ่อเซียนเพ่งกับบนล่างวิ่งรูดหกกับห้า มาจักตัวนะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินก็มีหนึ่ง มีเจ็ด เดี๋ยวมันไปออกเป่านะครับเนาะเพิ่นก็ให้เบิ้ลกันเบิ้ลกับหกหกห้าห้าพี่น้อง <laughs> ออกเจ็ดเจ็ด นะครับ เอาพ่อเตรียมขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนพี่น้องโอ้ปูคำชนกันเบิ้ลก็มีมาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นหกหกกับเก้าเก้า ส่วนเลขวิ่งเก้ากับหกบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งก็มีหนึ่ง มีเจ็ดอยู่พี่น้องเนาะมันออกเป่า นะครับ กันเบิ้ลหกหกเก้าเก้า บ่มาเนาะพี่น้องเนาะออกเจ็ดเจ็ดนะครับ เอาก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานโอ้เซียนหนองหานพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ด มาเจ็ดนะพี่น้อง หาบ่มาชุดวิน หนึ่ง ครับกันเบิ้ลพี่น้อง ห้าห้าเจ็ดเจ็ด นะครับนี่คือเซียนหนองหานพี่น้อง บ่ได้กลับยากได้พี่น้องเด้อ เจ็ดเจ็ดนี่ <laughs> เอาไปโชคไปมันมาเนาะพี่น้องเอ้ย ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะกันเบิ้ลห้าห้าเจ็ดเจ็ดเข้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์เลขติดบนล่างหกแปดเก้าโบมาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวินมีแต่เจ็ดตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ จับคู่หลุดไปพี่น้อง เลขไม่มาด้วยกันก็ถือว่าผ่านนะพี่น้องเนาะ ครับ หกห้าศูนย์หนึ่งเลขไม่มาด้วยกันงวดนี้ก็ผ่านนี่พี่น้องลดต้นทุนไปได้ นะครับ ฮะพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะเลขไม่มาด้วยกัน นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สี่กับห้าบ่มาจากตัวพี่น้องงวดนี้หลุด นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆปูศูนย์เจ็ดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อ ปูโคราช บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ศูนย์บ่มาได้พี่น้อง มาหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันออกเป่าหนึ่งหนึ่ง นะครับว่าปูนบ่ได้ให้เรียกเป่ามานะครับ อ่ะหลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้องเอ้ยสามกับสี่เน้นที่สี่บ่มาจักตัวสามกับสี่เลขวิ่งพี่น้อง ครับชุดวิ่งมีเจ็ดที่พี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งมีเจ็ดอยู่แต่ว่าบ่มีเจ็ดเจ็ดเลยพี่น้องเนาะมันออกเป่าเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่ะพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง โอ้งวดแรกแหกมันบ่แหกมันเลยปูเอ้ย ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปด บ่มานะพี่น้องเนาะแปดกับเก้า ครับชุดวิ่งก็ บ่มาจักตัวนะครับพอเลขออกเป่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้ากับบ่มาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นมีอยู่ที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งก็มีนะครับมันมาเป่า เป่าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับเพิ่นบ่ได้จับเป่าให้พี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องโอ้ยเซียนหนองคาย เขาตะเลียกวิ่งพี่น้องเอ้ยเจ็ดกับแปดกับมาเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ เจ็ดกับมาอยู่นี่ หนึ่งกับมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้จับเป่าให้พี่น้อง ครับก็เลยหลุดไปเซียนหนองคาย นะครับเขาตะเลขวิ่ง สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องก็คือของพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับ เป็นจังไดพี่น้องพ่อแต้มให้กันเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดได้พี่น้องเนาะ ส่วนเลขวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดก็มาเจ็ดนะพี่น้อง หกบ่มา เจ็ดก็มา หนึ่งก็มีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป่า นะครับแต่ว่าเขาอยู่ได้พี่น้องเนาะเจ็ดเจ็ดนะครับ พ่อแต้มเว้าอยู่เด้ว่าวันศุกร์ให้ระวังเด้อระวังเด้อเลขเป่าเป่าอีหลี เป่าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่คือของพ่อแต้ม ครับไผโศกไผมันกะดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะไผบ่โศกบ่มันกะ วันจันทร์พ้อกันอีก กับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์วันโอวัน อาทิตย์ก็เลขรัฐบาลไทยเฮาออกคอยลำลำรวยๆโศกๆมันๆกันกับรัฐบาลไทยนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขอลาไปก่อนมื้ออื่นพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม